ลูกค้าเนี่ย เฮียต้อยก็ไปดูไปอ่านทางใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์เฮียชอบมากเลยฮะแล้วลูกค้าก็เฮียต้อยชอบเก็บมาอ่านให้ลูกค้าดูนะอ่านลูกค้าฟังเลยลูกค้าดูนะอย่างรุ่นออเดอร์6เนี่ยออเดอร์6ตอบโจทย์นะตอนงานคาราโอเกะงานเลี้ยงในบ้านร้านอาหารนะฮะไม่รบกวนชาวบ้านนะดีนะอย่างรุ่น BV ฮะรุ่น BV รุ่น BV รุ่นฝังโลกเลยคนแก่แน่นอกวัยรุ่นชอบรบกวนชาวบ้านเปิดเบาไม่สะใจคนกินเหล้าชอบกลางแจ้งชอบฮะมันให้มันหนักอกเลยนะลูกค้าเฮียต้อยชอบนะคอมเมนต์อย่างเงี้ยลูกค้าพิมพ์ ให้เฮียต้อยอ่านเฮียต้อยมีเวลากลางคืนเฮียต้อยก็จะอ่านให้ก็เลยมาอ่านวันนี้ก็เลยเอามาอ่านให้ลูกค้าดูลูกค้าฟังก็ลูกค้า ส่วนตัวแล้วนะส่วนตัวเฮียต้อยชอบนะเฮียต้อยก็ชอบแบบที่ลูกค้าพิมพ์มันฮะอย่างมือใหม่อย่างลูกค้าที่สั่งที่ว่าจะซื้อเนี่ยจะซื้อไปฟังไปอย่างมือใหม่ลูกค้านะลูกค้า ก็ดูตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวดูเอาตามนี้เลยถ้าลูกค้าตอบโจทย์จะเอารุ่นออเดอร์6นะลูกค้าก็ดูนะคาราโอเกะงานเลี้ยงงานบุญในบ้านสังสรรค์งานบวชงานแต่งงานเนี่ยลูกค้าก็ออเดอร์6นะแต่ถ้ากินเหล้า วัยรุ่นเยอะๆวัยรุ่นชอบรบกวนชาวบ้านดีสะใจดีรถแห่สไตล์รถแห่ก็คือเป็นรุ่น BV นะก็ส่วนหนึ่งก็เฮียต้อยก็ชอบนะเฮียต้อยก็ชอบอันนี้ตัวนี้เขาเรียกออเดอร์6อันนี้เรียก BV นะรุ่น BV อย่างลูกค้าก็ อย่างรุ่นหนักเนี่ย รุ่นหนักกระแทกเนี่ยกระแทกก็คือหมายถึงว่ากระแทกอกแล้วก็ลอยขึ้นไปแล้วมันจะอยู่ในบริเวณวงกลมไกลๆนะแต่ส่วนออเดอร์6เนี่ยออเดอร์6มันก็จะนุ่มนุ่มและหนักเหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นดอกหน้าเปิดดอกหน้าเปิดมันก็จะเป็นนุ่มแล้วลอยไปไกลเลยฮะเป็นลอยตรงๆไปไกลๆเลยเป็นกว้างๆ พุ่งไปเลยฮะ แต่ว่าไอ้รุ่น BV เนี่ย เฮียต้อยก็จะวางดอก วางดอกเป็นอย่างนี้ฮะเป็นดอก 45 องศานะเฮียต้อยจะวางดอกเนี่ยมันก็จะกระแทก มันก็จะแทกไปที่พื้นอะพื้นแล้วหนักอกลอยกระแทกอกฮะเหมือนกระแทกอกแล้วลอยขึ้นสมองไปเลยเงี้ย เป็นรุ่น BV ฮะเฮียต้อยวางดอกเป็นวางดอก 45 องศา ส่วนออเดอร์6ก็ดอกก็คือวางตรงๆฮะวางตรงๆเลยฮะวางอยู่เครื่องวางตรงๆมันก็จะได้เบรกที่นุ่มที่เบรกแล้วพุ่งไปไกลๆเลยฮะเป็นสไตล์นี้สไตล์มันไม่เหมือนกันนะลูกค้า เฉพาะดอก 18เนี่ยเฮียทำแค่2รุ่นเท่านั้นนะลูกค้าอย่างรุ่นเนี้ยอย่างรุ่นนี้18นะครับลูกค้าอันนี้เขาเรียกรุ่น 18 BV นะ 18 BV เนี่ยเป็นกระแทกหนักอกอ่ะพอหนักอกมันก็จะลอยนะ เป็นรุ่น 18 BV นะมันเป็นรุ่นที่กระแทกแล้วหนักอกแล้วจะลอยก็ อย่างรุ่นนี้เป็น 18 ออเดอร์ 6 18 ออเดอร์ 6 ก็จะได้เสียงเบสแบบนุ่มนุ่มแล้วก็ลอยไปไกลๆอ่ะเดินไปไกลลิบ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 เลยนะเป็นร้อยร้อยไอเป็นร้อยมงร้อยเมตรก็ยังได้เสียงเบสฮะเขาเรียกมันเบสมันจะลอยนะนุ่มแล้วลอยไกลเลยนะเป็นรุ่นที่2รุ่นที่ฮิตเนี่ยก็เลยเฮียทำแค่2รุ่นนะดอก2รุ่นเนี่ยเฮีย ก็ใช้ดอกตัวเดียวกันนะลูกค้าดอกเฮียนำเข้ามาเองเป็นดอกโค้งปั๊มนะลูกค้าเป็นดอกโค้งปั๊มเหมือนกันเลยนะ2รุ่นดอกโค้งปั๊มเหมือนกันเลยเป็นดอก18ฮะแม่เหล็ก220มิลนะลูกค้าแม่เหล็ก220มิลดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะเป็นแม็กกระตู้เลยนะแล้วก็เป็นแบรนด์นากาชิเป็นแบรนด์นากาชิแล้วก็ตะแกรงเนี่ยตะแกรงข้างหน้าเป็นรูหกเหลี่ยมนะรูไอ 0.8 นะลูกค้า เฮียต้อยไม่ลดสเปคนะสเปคเดิมสเปคตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เป็นสเปคเดิมนะรูหกเหลี่ยมเป็นหนา 0.8 นะ เป็นตะแกรง ก็ไม้ส่วนไม้เนี่ยไม้เฮียต้อยใช้ไม้20มิลนะ2รุ่นเหมือนกันเลยเป็นไม้20มิล แต่ว่าไม้นี่จะพิเศษนะที่อื่นไม่มีนะเป็นไม้เนื้อแข็งเฮียต้อยสั่งเขาเคลือบมาข้างละ2มิลนะ2ข้างเลยเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยป๊อกป๊อกเลยนะป๊อกป๊อกป๊อก ส่วนสีเนี่ยสีเฮียต้อยใช้สีแห้งช้านะสีแห้งช้าก็สีระเบิดแห้งช้ามันจะไม่ค่อยเงานะมันออกจะออกด้านๆแต่มันจะทนนะลูกค้า ข้างหลังก็เป็นสเปคคอนนะข้างหลังก็เป็นสเปคคอน2รูเป็นสเปคคอน2รูส่วนออเดอร์6เนี่ย ออเดอร์6ก็เป็นตะแกรงกันหนูนะมีตะแกรงกันหนูเป็นแบรนด์นากาชิไม้ตัวเดียวกันฮะลูกค้าไม้20มิลตัวเดียวกันนะดอกก็ตัวเดียวกันดอกก็ดอกแบรนด์นากาชินะดอกตัวเดียวกันเลยนะบอกแม่เหล็ก220มิลนะไม้ก็ไม้ตัวเดียวกันสีก็สีตัวเดียวกันฮะไม้เนื้อแข็งเป็นรุ่นเนี่ยตะแกรงกันหนูทั้งสองตะแกรงไม่ให้หนูเข้าอ่ะ ออเดอร์6นี่นะออเดอร์6ก็ขนาดนะขนาดมันก็จะแตกต่างกับ BV นะอย่างขนาดออเดอร์6เนี่ยก็จะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่55เซนฮะ นะ55เซนนะลูกค้า ลึกก็อยู่ที่80ฮะลูกค้าเนี่ย80นะ80เซนนะ ความสูงจากพื้นเลยนะ70แล้วกันนะลูกค้า70นะ70เซนนะ70เซนนะลูกค้า ส่วน BV นะลูกค้า BV ก็ เนี่ย BV นะลูกค้าเดี๋ยววัด BV ให้ลูกค้าดูนะ ก็57เซนนะลูกค้า BV นะ57เซนนะ ความลึกมาตรฐานเลย80เซนนะแล้วก็ความสูงฮะลูกค้าความสูงก็80เซนเหมือนกันฮะ สูงก็ลึกเท่ากันนะลูกค้า ลึกเท่ากันเลยฮะ ลูกค้าครับเนี่ยอย่างเฮียต้อยเนี่ยอายุขนาดนี้ก็ออกกำลังกายบ้างก็มีเวลาออกไม่มีก็งานเยอะก็ไม่ได้ออกนะก็เนี่ยส่วนตัวแล้วเฮียต้อยก็เนี่ยอายุขนาดนี้อายุ63แล้วนะก็เข็นได้สบายๆนะลูกค้า เข็นแต่ต้องยก2คนนะเวลายกอ่ะ ยกคนเดียวไม่ไหวนะ ก็รู้สึกจะหนัก50 ฟาโลนะลูกค้าถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนรุ่น BV ก็ เข็นได้นะฮะเข็นได้ แต่มุมนี้ต้อยใช้พลาสติกอย่างดีนะพลาสติกเหนียวแข็งเลยนะเพราะเฮียต้อยฉีดเองเนี่ยมุมเนี่ยไม่มีแตกนะกระแทกไปเลยไม่มีแตกเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีแตกฮะมุมเนี่ยเฮียต้อยรับประกันเลยนะเรื่องมุมนะ เรื่องมุมถ้าแตกก็มาเปลี่ยนเฮียต้อยได้เลยเฮียต้อยเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะเพราะเฮียต้อยฉีดเองเป็นมุมที่ พลาสติกตัวเดียวกับที่พวกลังปลาเขาเอามาใช้กันเฮียต้อยใช้ตัวเดียวกันฮะมันเหนียวแข็งฮะลังปลา ลูกค้า18 10 18นะต้องยกสองคนสบายๆนะเนี่ยเฮียยกกับลูกน้องดูนะสบายๆนะเนี่ยแขนเดียวนะสบายๆเลยฮะสองคนนะฮะ ก็ครั้งนี้ก็ สองหูตัวนี้ออเดอร์6นะลูกค้า ตัวนี้ออเดอร์6นะสบายๆเลยฮะยกสองคนนะยกสองคนยกขึ้นรถอะไรสบายๆเลยนะ เมื่อกี้ลืมบอกลูกค้าไปดอกนี่เป็นดอก1,000 วัตต์นะดอก 1,000 วัตต์นะลูกค้า BV จะหนักกว่าออเดอร์6หน่อยนึงนะเพราะว่า ตามขนาดแล้วมันก็ใหญ่กว่านิดนึงหนักกว่า2ใบนี่นะ BV ออเดอร์6ราคาเดียวกันนะ 4,490 บาท ถ้าจะให้ส่งถึงหน้าบ้านเนี่ย ทางนี้เพศเนี่ยเขาจะคิดอีก300 บาทฮะแต่ลูกค้าก็สะดวกนะ300 บาทแต่ถ้าเกิดเราไม่เสีย300 บาทเนี่ยลูกค้าก็ต้องมารับที่ศูนย์ในตัวจังหวัดหรืออำเภอใหญ่ๆเนี่ยนึงเอเพทางนี้เอ็กเพสเนี่ย แต่ถ้าสะดวกลูกค้าเสีย300 บาทนะเขาจะส่งถึงหน้าบ้านเลย น้ำหนักมันเกิน50 กิโลฮะพอถ้าน้ำหนักเกิน50 กิโลได้ทางนิ่งเพสเนี่ยเขาจะคิดค่าส่งถึงหน้าบ้านเลยเพราะมันหนักฮะถ้าเกิดไม่เกินถึง50 กิโลเนี่ยเขาไม่คิดค่าส่งนะลูกค้าครับไอ้ส่วนราคาที่เฮียต้อยบอกมานะก็ เก็บปลายทางได้นะลูกค้าเก็บปลายทางได้เลย เสียงเดี่ยวๆเนี่ยมันจะออกเป็นเบสเฉยๆแต่ถ้าฟังเป็นชุดเนี่ยมันจะออกเป็นแนวดนตรีเลยฮะทั้งเบสทั้งอะไรเนี่ยลูกค้าจะได้ฟังแบบเป็นชุดเสียงเบสออกดีมากเลยฮะ เดี๋ยวเฮียจัดให้ฟังแบบเป็นชุดเลยลูกค้า
โอ้ยหนอบ่มีบ่ทางเจ้าสิย่างไปใอายอยากตามไปเป็นผู้สอนสันดอกว่า คนโสดโยกแรงๆโยกแรงๆได้หรือเปล่า พิเศษ คนแอบชอบแฟนชาวบ้านกันแล้วกันครับผมรอบนี้
อย่างลูกค้าครับอย่างในชุดมันมีอะไรบ้างเฮียต้อยจะบอกนะ ก็จะมีตู้ออเดอร์อย่างอันนี้2คูณ2 2คูณ2ก็จะออเดอร์6เนี่ย2คูณ2นะ2คูณ2ก็เป็นออเดอร์6เป็นไม้20มิลนะไม้เนื้อแข็ง ก็ดอก18แม่เหล็ก220มิลดอกก็ดอกตัวละ 1,000 วัตต์นะลูกค้าส่วนเสียงกลางเนี่ย เสียงกลางเป็นรุ่นคางหมูนะรุ่นคางหมูดอกเฮียต้อยใช้ดอก400วัตต์15นิ้วนะดอก400วัตต์แม่เหล็ก155มิลนะส่วนแหลมจรวดเนี่ยแหลมจรวดก็300วัตต์แม่เหล็ก150มิลเหมือนกันเป็นแหลมหัวจรวดนะที่งานวัดก็ใช้กันเป็น2คูณ2ส่วน power เนี่ย power เป็นแบรนด์นากาชิใน NK36 นะแต่เฮียต้อยใช้2คูณ2กับ4คูณ4ก็คือ power ตัวเดียวกันนะวันข้างหน้าก็ลูกค้าไปเพิ่มตู้ได้เลยฮะเฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวกัน4คูณ4ก็จะมีปี1ตัวปีเล่นบลูทูธได้นะเล่นการ์ดได้ แล้วก็จะมีสาย2เมตรให้4เส้นนะอันนี้เขาเรียกชุด4 2คูณ2ก็ จะมีตัวเนี้ยมีครบชุดเลยนะลูกค้าไปเปิดได้เลยฮะไปถึงเปิดได้เลยเป็นแบรนด์นากาชิแบรนด์ทุกอย่างเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยนะ ไอ้ตัวกลางเนี่ยมันเป็นตู้บ้านนะเฮียต้อยเอามาทำเป็นโต๊ะตั้งแท่นเฉยๆอ่ะตัวนี้ไม่มีนะ ตัวกลางนี่ตัวนี้ไม่มีนะลูกค้าตัวกลางนี่ไม่มีนะก็คือเป็นโต๊ะเฮียต้อยมาตั้งเป็นเอามาตั้งแท่นเฉยๆเท่านั้นเองนะลูกค้าอย่าเข้าใจผิดนะว่าได้ตัวกลางด้วยไม่มีนะ ก็ทั้งชุดนี้นะ2คูณ2ก็อยู่ที่ 23,900 นะ BV ก็ราคาเดียวกันนะ อันนี้ออเดอร์6อันนี้คือ power นะเป็น power ที่เฮียต้อยทำ4คูณ4อ่ะแรงๆนะกับ2คูณ1คือตัวเดียวกันอันนี้คือรูป power นะ อันนี้ก็คือตัวนี้ปลีนะปลี แต่ปีก็เป็นของ DK Music นะปีเป็นของ DK Music นามสกุลเฮียต้อยเองอ่ะตอนนี้ มันมีช่วงหนึ่ง DK Music ก็มาตัวนี้มาแทนก่อนแต่ไม่ใช่นะแต่จริงๆต้องเป็นของ DK Music นะลูกค้าถ้าจะซื้อตอนนี้ก็มีของ DK Music หมดนะ